สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกคนทุกท่านด้วยนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้ครับ สุดท้ายก็ต้องไปครับสำหรับชาบี้ เอร์นันเดสครับบาร์ซ่าประกาศว่าชาบี้เนี่ย พ้นกุนซือเขาแล้วครับจบฤดูกาลนี้ อุตส่าห์เปลี่ยนใจครับแต่สุดท้ายบาร์เซโลนาได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าชาบี้ เอร์นันเดสจะออกจากตำแหน่งกุนซือหลังจบฤดูกาลนี้ ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาชาบี้ประกาศว่าเขาจะออกจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาลแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการพูดคุยเพื่อขอให้เขาเปลี่ยนใจอยู่คุมทีมต่อ พอถึงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาบาร์ซ่าก็ยืนยันว่าชาบี้ตัดสินใจจะอยู่ในตำแหน่งต่อไป แต่อนาคตของเขาก็พบกับความไม่แน่นอนอีกครั้งในช่วงที่ผ่านมา โดยเชื่อกันว่าโจลาปต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าไม่พอใจในคอมเมนต์ของเขา แล้วก็เมื่อกี้ครับมีการประชุมเกิดขึ้นนะครับโดยทางผู้บริหารอย่างราฟายุสเต้รองประธานสโมสรแล้วก็เดโก้ผู้อำนวยการกีฬาเข้าร่วมด้วย รวมถึง2ผู้ช่วยของชาบี้อย่างออสการ์เอนาเดสแล้วก็ซิกิโออาเรเก ท้ายที่สุดครับก็มีการตัดสินใจว่าชาบี้เอนาเดสจะออกจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยเขาจะลงทำหน้าที่กุนซือของทีมเป็นครั้งสุดท้ายในเกมพบกับเซบีย่าวันอาทิตย์นี้ครับทางด้านของโจลาปต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าประกาศในช่วงเที่ยงวันนี้ว่าชาบี้เอนาเดสครับจะไม่เป็นกุนซือของทีมต่อในฤดูกาลหน้า แถลงการก็ประมาณว่า บาร์ซ่าขอขอบคุณชาบี้สำหรับงานของเขาในฐานะโค้ช เพิ่มเติมจากเส้นทางอาชีพนักเตะและกัปตันทีมที่ไม่มีใครเทียบได้ และขอให้เขาโชคดีอย่างเป็นที่สุด อันนี้คือสิ่งที่โจลาปต้าได้แถลงการนะครับ ช่วงหลายวันหลังเนี่ยก็มีข่าวโหมหนักว่าฮันซี่ฟลิกนะครับอดีตกุนซือของไบเยิร์นแล้วก็ทีมชาติเยอรมนีจะเข้ามารับหน้าที่ตำแหน่งโดยเชื่อว่ามีข้อตกลงกันไปเป็นที่เรียบร้อย ก็คือว่าฮันซี่ฟลิกครับอาจจะเข้ามารับงานต่อจากชาบี้ เอร์นันเดสที่บาร์เซโลนา เพราะว่าเขาลาแล้วแก้วตาไปแล้วสำหรับชาบี้ เอร์นันเดสก็ขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกหลังจากนี้ครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับเดี๋ยวเรามาตามข่าวสารกันต่อฮะ โหมหนักเลยครับว่าแมนยูเลือกแล้วครับปลดเอริกเทนฮากพ้นกุนซือหลังจบนัดชิงเอฟเอคัพนะครับกับแมนซิตี้ รายงานข่าวล่าสุดจากเดอะการ์เดียนครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ตัดสินใจแล้วจะปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งกุนซือหลังจบเกมเอฟเอคัพนัดชิงชนะเลิศนี้ แมนยูเนี่ยจบฤดูกาลในอันดับ 8 ซึ่งถือว่าเป็นอันดับต่ำสุดในลีกนับตั้งแต่ปี 1990 และความหวังในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปนั้นเหลือเพียงแค่ต้องชนะแมนซิตี้ให้ได้ในนัดชิงเอฟเอคัพซึ่งจะพบกับแมนซิตี้จริงๆนะครับ ยังไงก็ตามรายงานก็บอกว่าต่อให้แมนยูได้แชมป์เนี่ยเทนฮากก็จะโดนปลดออกจากตำแหน่งไปอยู่ดีนะครับ จะบอกว่าการตัดสินใจเปลี่ยนตัวกุนซือจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญสุดนับตั้งแต่เซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาบริหารงานด้านฟุตบอลของสโมสรนะครับ แมนยูครับมองเป้าหมายไปหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นโทมัสทูเคิลมาริซิโอโปเชติโนคีแรนแมคเคนนาแกรมพอตเตอร์แล้วก็โทมัสแฟรงค์นะครับ สำหรับเอริกเทนฮากนั้นจะออกจากตำแหน่งไปนะครับโดยที่พาทีมจบอันดับ 3 ในฤดูกาลก่อน และก็แชมป์ลีกครับแต่เขาสานต่อผลงานนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องจำใจแยกทางครับหลังจากจบฤดูกาลนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากจบนัดชิง FA ครับไปก็จะแถลงการปลดเอริกเทนฮากพ้นกุนซือแมนยูนะครับอันนี้คือรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียน ทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับทุกอย่างเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ถือว่าสถานการณ์ของเทนฮากเองก็น่าสนใจนะครับไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับมันจะส่งผลกระทบต่อนัดชิง FA ครับหรือเปล่า กับข่าวสารแบบนี้นะครับสำหรับเอริกเทนฮากเอง โอ้น่าสนใจเหมือนกันสำหรับกุนซือรายนี้ครับอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับต้องหวังว่า ต้องทำให้ดีที่สุดครับนัดชิง FA ครับเจอกับแมนซิตี้ครับตัดเชือกแล้วครับอย่างน้อยก็ต้องเอา trophy หน่อยละกันนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ มาเรามาตามข่าวสารกันต่อครับผมมีข่าวสารของเป๊ป กูเดล่ามาพูดถึงครับ มีรายงานบอกว่าแมนซิตี้หวังจะเป๊ปต่อสัญญาคุมแมนซิตี้เนี่ยต่ออีกยาวๆเลยนะครับโอ้โหมาตามข่าวสารนี้กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนซิตี้ต้องการให้เป๊ป กูเดล่าต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวซึ่งจะทำให้เขาอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมออกไปนานกว่าทศวรรษเลยนะครับ เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อและคนใหญ่คนโตที่แมนซิตี้ก็จะสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาเลือกเช่นเดียวกับจุดยืนของเขาที่สโมสร แมนซิตี้นะครับจะไม่กดดันเป๊ป กูเดล่าและการตัดสินใจจะเป็นของเขาเองโดยเป็นที่เข้าใจด้วยว่าเขาได้หารือเกี่ยวกับสถานการณ์กับผู้เล่นคนสำคัญอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคนในช่วงมื้อค่ำเมื่อไม่นานมานี้เพื่อรวบรวมความคิดและข้อมูลของพวกเขา หากเป๊ป กูเดล่าตัดสินใจขยายสัญญาออกไปครับมันก็จะรับประกันว่าเขาจะยังเป็นกุนซือของทีมเมื่อได้ข้อสรุปในการสืบสวน แล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็จะรู้เรื่องทุกอย่าง ซึ่งพวกเขาเนี่ยถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินถึง115 คดี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลูกทีมของเป๊ป กูเดล่าเอาชนะเวสต์แฮมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยที่ 6 ในรอบ 7 ปีและครองแชมป์ประวัติศาสตร์ 4 สมัยติดต่อกันได้เป็นทีมแรกนะครับ โดยจะเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกม FA ครับนัดชิงชนะเลิศครับซึ่งปีที่แล้วพวกเขาก็เอาชนะไปได้2-1สำหรับทางแมนซิตี้ ก็ต้องมาตามครับทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ หวังที่จะจับเป๊ป กูเดล่าครับต่อสัญญาออกไปอีกแบบยาวๆเลยครับ ให้อยู่กับทีมแบบยาวๆเพื่อที่จะ สานต่อผลงานให้มันคงเส้นคงวานะครับ มาทาง UScore 365 กันหน่อยครับ UScore 365 จัดแคมเปญใหญ่นะครับโอ้โหต้อนรับเดือนพฤษภาคมนี้พฤษภามหาสนุกเปกันแบบจุกๆเลยครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์ ของรางวัลรวมกว่า 1.5 ล้านบาทครับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจนะครับ ก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอล คุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแพ็กเกจดูบอลอะไรต่างๆเพียบ ของรางวัลของเขาในกิจกรรมแต่ละเดือนครับถือว่าเยอะแล้วก็มีกิจกรรมแยกย่อยออกไปอีกนะครับ ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับผมน่าสนใจนะครับ มาตามข่าวสารของลูก้าโมดริชแล้วก็โทนี่โครสกันหน่อยครับล่าสุดทางจอห์นโอบิมิเกลครับอดีตนักเตะเชลซีเนี่ยสร้างประเด็นให้ถกเถียงแล้วโดยรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมที่นักเตะอย่างโทนี่โครสแล้วก็ลูก้าโมดริชฟาดแชมป์ UCL ได้ถึง 5 สมัยนะครับ โอบิมิเกลครับเคยคว้า trophy รายการสำคัญที่สุดของยุโรปร่วมกับเชลซีซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์เชียร์บรูเซียดอร์ทมุนด์ในการคว้าแชมป์ UCL ในฤดูกาลนี้ครับ โอบิมิเกลบอกว่า เมื่อคุณได้เห็นนักเตะอย่างโครส นาโช กาบาคาวและโมดริชได้แชมป์ UCL 5 สมัยมันค่อนข้างจะไม่ยุติธรรมเลย เพราะผู้เล่นพวกนี้ไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นแข้งที่ดีที่สุดในตำแหน่งของพวกเขา สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า trophy รายการนี้มันสามารถทำให้เข้าใจผิดได้ผมสามารถบอกชื่อ 10 นักเตะในตำแหน่งเดียวกันที่เป็นผู้เล่นที่ดีกว่านักฟุตบอลพวกนี้เรียนตามตรงนะผมหวังจริงๆว่าบรูเซียดอร์ทมุนด์จะคว้าชัยชนะในรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ พวกเขาคู่ควรกับมันมากกว่าเรอัลมาดริดโอ้โห มีประเด็นถกเถียงแล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่จอห์นโอบิมิเกลครับได้บอกว่าโทนี่โครสลูก้าโมดริชเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ยังมีอีกหลายคนผมสามารถบอกชื่อ 10 แข้ง ในตำแหน่งเดียวกันที่เก่งกว่าโมดริชแล้วก็โครสได้นะครับ เป็นอะไรที่ จะมาสร้างประเด็นถกเถียงและไม่สมควรจะคว้าแชมป์ UCL 5 สมัยด้วยซ้ำไปทั้งโทนี่โครสแล้วก็ลูก้าโมดริชนะครับเหมือนมีประเด็นอะไรต่างๆที่มาสร้างขึ้นนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเหมือนกับสิ่งที่จอห์นโอบิมิเกลได้พูดหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย